และแล้วครับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 15,948 บาท จากการหมุนเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นครับโอ้โห สวัสดีครับทุกท่าน เกมนี้เป็นเกมที่ได้รับการพัฒนามาจากเกม Monkey King เวอร์ชันเก่า ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกแอนิเมชันและลูกเล่นเยอะขึ้นจนลืมเวอร์ชันเก่าไปได้เลย เกมนี้เป็นเกมที่มีจุดเด่นมากๆในเรื่องของ free game ครับ เพราะถ้าเวลาที่เราติด combo ตัวสีทองครบทุกตัวละคร คือจะเป็นอะไรที่บวกทวีคูณเยอะมากๆเลยทีเดียว scatter จะเข้าไหมเข้าไม่เข้า เข้าไหมอ้าวโห เข้าแบบนี้ก็รับไปเลยครับ free spin ถึง 8 ครั้ง เริ่มกันเลย เราจะต้องเก็บวายในช่วงของ free game ให้ได้ 3 ครั้ง จนเต็มหลอดที่กำหนด ตัวละครก็จะแปลงร่างเป็นสีทอง แถมยังเพิ่ม free spin ให้เราอีก 2 รอบต่อการแปลงร่าง 1 ครั้ง แบบนี้เลยเห็นไหมครับพระถังซัมจั๋งแปลงร่างเป็นสีทองแล้ว แถมยังให้เราหมุนฟรีเพิ่มอีก 2 ครั้งอีกต่างหาก และในรอบถัดจากที่ตัวละครเป็นสีทองแล้ว หากมีหน้าตัวละครนั้นหมุนแสดงขึ้นมาในกระดานครั้งถัดไป ตำแหน่งนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น Y แทนที่เพิ่มโอกาสติด combo ให้มากขึ้นครับ และจังหวะนี้หงอคงก็ได้แปลงร่างเป็นทองคำ ตามพระถังซัมจั๋งไปติดๆเลยจ้า ผมบอกเลยนะครับเกมโบนัสเกมนี้ถ้าติด 4 ตัวเราบอกเลยว่าโหดมากครับ บวกไม่รู้กี่ร้อยเท่าตัวเลยนะครับผม ก่อนหน้าที่จะเข้า free spin นี้ ผมหมุนไปตาละ 60 บาทครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยครับ เอาแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันต่อครับ ว่าเราจะสามารถแปลงศิษย์ทั้ง 3 คน ให้กลายเป็นทองคำตามพระถังซัมจั๋งไปได้หรือเปล่า โอ้ยถ้าเข้าเป็นทองคำหมดทั้ง 4 ตัวนะ ผมบอกเลยว่าบวกกันเละเทะ บอกเลยว่า60 บาทก็เสียวได้เห็นไหมครับ โอ้โหขึ้นเป็น โอ้โหระวังก้อนโตไปเลย จัดมันไปเลยหนักๆครับโหตัวละครขึ้นเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่ขนาดติดทองคำไปแค่ 3 ตัวเองนะ โอ้โห นี่ขึ้นไประดับซุปเปอร์ครับ ซุปเปอร์รางวัลก้อนโต ไป 4,936 บาท จากการหมุนแค่ 60 บาทเท่านั้น เอาดูซิว่าชวนเจ๋งจะแปลงร่างตามไปหรือเปล่า เอาลุยลุยลุยโหตอนนี้แปลงเป็นวายบวกสะสมไปอีก 1,000 บาทโอ้ยเราบวกกันไปทบกันไปนี่บอกเลยครับว่าอิ่มสุดๆ เกมนี้นะครับลายในการให้โบนัสนี่บอกเลยว่าเยอะมากๆ สะสมกันไปอีก 1,206 บาท เก็บไปยังเหลือ free spin อีกตั้ง 4 ครั้งมาลุ้นกันต่อว่าส่วนเจ๋งจะเป็นทองคำได้ไหม เป็นได้ไหม เป็นได้ไหม มา ลุยลุยเหลืออีก2ครั้งเท่านั้น โอ้โห เข้าทีวาย2อันเลย เรียบร้อย โอ้โห บวก free spin ขึ้นไปอีก 2 ครั้ง ตอนนี้เราก็เป็นทองคำหมดแล้วครับ ติด combo หนักมากครับตอนนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโต อัดยับไปเลยครับ โอ้โห mega แล้ว เราจะไปถึงไหน จะไปถึงไหนซุปเปอร์ ไปถึงซุปเปอร์ 3,200 บาท บวกสะสมกันไปเต็มๆเลยครับผม เกมนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าบวกเข้าไปจัดหนักจัดเต็มครับ เจ้ามีสะเทือนแน่นอนนี่ถ้าใส่ bet สูงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ้ามีโค่นได้ครับ แก่งแค่ไหนก็สะเทือนครับ และเหลืออีก 2 free spin สุดท้าย เรามาลุ้นกันต่อครับ บอกเลยว่าสะสมไปแล้ว 15,000 บาท จะจบที่เท่าไหร่ เรายังคงบวกอย่างต่อเนื่องครับ อย่าไปกลัวครับตอนนี้ มีแต่กำไรเท่านั้นครับกำไรเท่านั้น และแล้วครับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 15,948 บาท จากการหมุนเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้นครับ โอ้โห ใครที่อยากลองเล่นเกมสล็อตที่กราฟิกแอนิเมชันดีที่สุดณชั่วโมงนี้ แถมโบนัสฟรีเกมแตกโหดจัดๆ เรียนเชิญมาร่วมสนุกกับทางเว็บ Siamslot 168 ได้เลยครับ โดยแอดไปที่ @ss1688 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ